ดีครับ วันนี้เดี๋ยวมาเรียนเรื่อง คิว เท็น กัน แต่ก่อนที่จะขาย คิว เท็น ตัวเริ่มต้นก็คือต้องเข้าใจเรื่องของร่างกายก่อนว่าร่างกายของเราเกิดมายังไง แล้วมาเริ่มต้นทีละจุด ถ้าเข้าใจตามหลักการนี้ ก็จะเข้าใจแล้วก็สามารถขายอาหารเสริมได้ทุกชนิด แต่ต้องเข้าใจตัวนี้ก่อน หลักการแรกๆง่ายๆก็คือเราต้องรู้จักตัวนี้ก่อน ตัวนี้มีชื่อว่าเซลล์ อ่ะนะครับ เซลล์ถามว่าเซลล์คืออวัยวะส่วนหนึ่งซึ่งเล็กมาก เล็กขนาดไหน เอาปากกาจุดหนึ่งจุดเนี่ยนะครับ เล็กกว่านี้อีกห้าร้อยเท่า เล็กมากนะครับ แล้วก็มาดูกันว่าเซลล์สร้างตัวได้ยังไงนะครับ อ่า ตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไปนะครับ เซลล์พวกนี้จะสร้างขึ้นมา สิบห้า ปีสร้างเต็มเลยนะ แต่หลังจากอายุ สิบห้าถึงยี่สิบ เนี่ย เซลล์ก็จะสร้างด้วย แล้วก็จะตายด้วยนะครับ ถามว่าแล้วทั้งหมดเลยสร้างมาเท่าไหร่ ประมาณนี้ครับ หกสิบ ล้านล้าน เซลล์ ถามว่าเยอะขนาดไหน ประชากรประเทศไทยตอนนี้มี หกสิบ กว่าล้าน สมมุติว่าถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่าประเทศไทยเนี่ยเท่ากับประเทศไทย สิบ ประเทศ นี่คือประชากรของเซลล์ที่เกิดในร่างกายของมนุษย์นะครับ แต่หลังจาก ยี่สิบ ไปแล้วเนี่ย จะดิ่งหัวลงเลย ก็คืออายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่เซลล์จะตายไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นทำไมเราถึงเสื่อม ร่างกายถึงเสื่อม ถึงอ่อนแอ ถึงมีโรคหลายสิ่งหลายอย่าง เกิดจากเซลล์พวกนี้เสื่อมลง แล้วมันเกี่ยวอะไรนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ เพราะว่าเราเริ่มต้นที่เซลล์หนึ่งตัว ถ้าเซลล์หนึ่งตัวเนี่ย เขาจะเรียกว่าไวรัสก็ได้แบคทีเรียก็ได้ แต่ไม่ใช่ มนุษย์เนี่ยมีเซลล์หลายๆตัวก็คือ หกสิบ ล้านตัว แต่ว่าก่อนจะมาเป็นร่างกายมนุษย์ได้เนี่ย จะต้องมีเซลล์จำนวนมาก มารวมกัน อ่า ข้างในนี่นะครับ ตรงกลางเนี่ยเขาเรียกว่าพลังงานของเซลล์ เหมือนตัวนี้นะครับ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่าไมโทคอนเดรีย นี่คือพลังงานเซลล์ แล้วพลังงานเซลล์เนี่ยแหละ ที่ทำให้เซลล์เนี่ยมีพลังงาน เอามาใช้ได้ แล้วเซลล์พวกนี้เมื่อรวมตัวกันจะกลายเป็น เขาเรียกว่าเนื้อเยื่อ หลังจากเนื้อเยื่อรวมกันแล้ว เกิดอะไรขึ้นครับ สิ่งที่ตามมาก็คือเนื้อเยื่อทั้งหมดรวมกันจะกลายเป็น เขาเรียกว่าอวัยวะ อวัยวะมีอะไรบ้าง ก็มีปอด มีตับ มีม้าม หัวใจ กระเพาะทุกอย่างหมดเลย แล้วมารวมตัว มารวมตัวกันก็กลายเป็น ร่างกาย ถ้าเราเข้าใจองค์ประกอบทั้งทั้งหมด มันจะเป็นแบบนี้แหละนี่คือร่างกายมนุษย์แต่ถามเลยว่า ทุกวันนี้ที่เรามีปัญหาก็คือส่วนนี้ใช่ไหมครับ และส่วนนี้เป็นส่วนที่เราต้องดูแลด้วยตัวเองเพราะนั้นคำถามก็คือว่าถ้าเรามาแบ่งครึ่งตรงนี้ ถามว่าฝั่งนี้ใครเป็นคนดูแล คำตอบก็คือ เรา เพราะอะไรเพราะ เราทำยังไงให้พวกเซลล์พวกนี้ทำงานได้ดีขึ้นไม่มีปัญหาเริ่มต้นจากอะไรครับเริ่มต้นจากสุขลักษณะไม่ว่าจะเป็นอากาศ อาหาร ดินน้ำทั้งหมดเกิดจากตัวนี้ตัวนี้คือตัวแปรถ้าคุณอย่างเช่นคุณกินของปิ้งย่างไป เซลล์ไม่ชอบเซลล์ก็พัง ไปกินแอลกอฮอล์เซลล์ไม่ชอบบุหรี่เซลล์ไม่ชอบพวกนี้พังเซลล์ชอบอะไรเซลล์ชอบอาหารดีๆเช่นวิตามินอะไรพวกนี้นะครับ อ่ะมาดูต่อในเมื่อตรงนี้เพี้ยนเราถามว่าถ้าเราทำตรงนี้เจ๊ง ก็คือเซลล์เจ๊งสิ่งที่ตามมาก็คือตัวไหนครับ ก็คือตัวอวัยวะแล้วก็ร่างกายแล้วส่วนนี้คนที่มาดูแลเราก็คือ คุณหมอใช่ไหมครับ เวลาคุณไปหาหมอหมอหมอเขาจะถามเลยเขาจะไม่รู้หรอกคุณเป็นอะไรแต่เขาจะถามอย่างแรกเลย คุณเป็นอะไรครับ อาการเป็นยังไงสิ่งที่เขาจะถามหลังจากนั้นก็ถึงจะตรวจแล้วก็ไล่รายละเอียดเข้าไปแต่ส่วนมากเขาเขาตรวจเรื่องอะไรเจาะน้ำตาลวัดความดัน โดยหลักการพื้นฐาน นะครับแต่ถามว่าส่วนเนี้ยถ้าเราทำให้ดีเนี่ยนะครับส่วนนี้เราไม่ต้องไปยุ่งเขาหรอกแต่ทำยังไงให้มันดีก็ต้องหาตัวช่วย แต่ทุกวันนี้อย่างที่บอกเลยสภาพทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นสารพิษหมดอนุมูลอิสระเยอะมากเพราะฉะนั้นเซลล์พวกนี้จะถูกทำลายเยอะมาก ไอตัวไมโทคอนเดรียเนี่ยนะครับมันจะมีสารอยู่ตัวหนึ่งเขาเรียกว่าตัวโคเอนไซม์คิวเท็น นะครับนักวิทยาศาสตร์บอกเลยถ้าต้องจากโลกนี้ไปหรือตายจากโลกนี้ไปตัวที่ต้องคว้าไปได้คือตัวนี้ เนื้อสารอาหารในโลกเยอะมากแต่นักวิทยาศาสตร์บอกต้องการ คิว เท็น นะครับเดี๋ยว คิว เท็น มีประโยชน์ยังไงเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอันนั้นมาถึงเรื่องอวัยวะก่อนอย่างเช่นหัวใจเนี่ยเซลล์ของเรามีหกสิบล้านล้านเซลล์เฉพาะหัวใจอย่างเดียวเนี่ยมีประมาณ สิบล้านล้านเซลล์ เยอะไหมก็ประมาณเศษหนึ่งส่วนหกนะครับแล้วรู้ไหมหัวใจเต้นวันเท่าไหร่รู้ไหมครับ หนึ่งแสนครั้ง วันละนะเฉลี่ยนะครับแต่ถ้าทั้งชีวิตเลยเท่านี้ครับ สามพัน ล้านครั้ง ดังนั้นถามว่าเราเคยให้ของขวัญกับเขาบ้างไหมครับ คำตอบคือไม่เคยเลยแต่เขาทำงานกับเรามาเนี่ย แล้วก็อยู่เป็นเพื่อนเรามาเนี่ยตลอดชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกคุณดูแลฝั่งนี้ให้ดีฝั่งนี้คุณหมอจะได้ไม่ต้องมายุ่งกับเรา แต่คนส่วนมากก็ต้องมาฝั่งนี้เพราะไม่เข้าใจวิธีการปฏิบัติที่จะช่วยเหลือเราได้ยังไงเพราะฉะนั้น คิว เท็น ตัวนี้มีอะไรครับใน คิว เท็น เนี่ยจะมีสารอยู่ตัวหนึ่งเขาเรียกว่าสารไมโทคอนเดรีย ก็คือพูดง่ายๆก็เหมือน เซลล์ที่ถ่านอ่อนลงไปเรื่อยๆนะครับเราใช้ตัวนี้ก็คือแบตเตอรี่เพิ่มเข้าไปเองหรือเราไปซื้อตุ๊กตาใส่ถ่านตัวหนึ่ง เล่นสักพักหนึ่งมันก็เริ่มเดินช้าลงช้าลงนั่นแหละคือเหตุผลเพราะฉะนั้นทำไงเราก็เปลี่ยนถ่านเขาก็เดินเร็วขึ้นงั้นเซลล์พวกนี้ต้องการตัวนี้มากๆก็คือไมโตคอนเดรียซึ่งมาจาก คิว เท็น นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเสริมตัวนี้เข้าไปก็จะทำให้ ไมโตคอนเดรียหรือพลังงานหรือแบตเยอะขึ้นแต่บางยี่ห้อที่เราไปเจอเนี่ยมีแต่ คิว เท็น อย่างเดียวถามว่า คิว เท็น อย่างเดียวเนี่ยมันมีสารที่ต้องไปช่วย คิว เท็น นะ คิว เท็น ก็เหมือนตัวพลังงานก็คือไปซื้อถ่านมาแล้วก็มากองไว้ที่บ้าน แต่ตัวที่จะช่วยในการนำพาเอาไปติดตั้งใส่เอาถ่านที่ซื้อมาเสร็จไปใส่รีโมทไปใส่ วิทยุนะครับไปใส่เอ่ออะไรต่างๆที่อยู่ในเนี่ย ในบ้านเราที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เกี่ยวกับถ่านเนี่ยนะครับมันจะมีตัวอยู่ตัวเขาเรียกว่าตัวนี้ตัว L-Carnitine นะครับ และอีกตัวก็คือตัวทอรีน อ่าสองตัวนี้จะช่วยนำพา L-Carnitine ก็เป็นตัวนำพานะครับสารตัวนี้เข้ามาส่วนตอทอรีนเนี่ยจะเป็นตัวมารับเข้าสู่ผนังเซลล์นะครับเอาไมโตคอนเดรียเข้านะครับ โอเคนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับวันหนึ่งร่างกายต้องการ คิว เท็น ตัวนี้นะครับวันละสามสิบมิลลิกรัม จะถามว่าถ้าคุณต้องการสามสิบมิลลิกรัมโดยไม่ใช้ คิว เท็น ที่เป็นอาหารเสริมทุกวันนี้ง่ายมาก ก็ไปซื้อผักขมมาสักห้ากิโลแต่ที่สำคัญนะครับในผักขมห้ากิโลห้ามทำความร้อนเด็ดขาดคุณก็กินเข้าไปเลยสดๆห้ากิโลจะได้เท่ากับสามสิบมิลลิกรัมหรือไม่งั้นคุณก็ไปซื้อปลาซาดีนมาสักครึ่งกิโลถ้าชอบอาหารทะเลก็จะได้ สามสิบมิลลิกรัมเท่ากันแต่ห้ามโดนความร้อนอีกอันหนึ่งก็คือคุณสามารถซื้อเนื้อสัตว์มาก็ได้หนึ่งกิโลจะเท่ากับสามสิบมิลลิกรัมแต่ข้อสำคัญ คิว เท็น ไม่ชอบอย่างเดียวคือไม่ชอบความร้อนนะครับเพราะฉะนั้นความร้อนเข้ามาไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอธิบายมาทั้งหมดเนี่ยเริ่มตั้งแต่เซลล์เนื้อเยื่อ รวมกันเป็นอวัยวะแล้วก็รวมกันเป็นร่างกายมนุษย์เพราะฉะนั้นฝั่งนี้คือฝั่งที่สำคัญที่สุดคุณต้องเป็นคนจัดการดูแลเขาให้ดีถ้าเซลล์ทำงานดีทุกสิ่งทุกอย่างฝั่งนู้น จบนะครับเพราะฉะนั้นดูแลจุดนี้ให้ดีนะครับนั้นที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย คิว เท็น นะครับคุณต้องการวันละสามสิบมิลลิกรัมเพราะฉะนั้น คิว เท็น เนี่ยนะครับราคาต่อหนึ่งเม็ดนะครับที่เราต้องกินแล้วได้สามสิบมิลลิกรัม คือวันละสามสิบบาทแค่นั้นเองคุณให้เลยให้เป็นของขวัญกับ หัวใจแต่ผมบอกก่อนว่าไม่ได้ให้แค่หัวใจอย่างเดียวเพราะเอาไว้ทุกส่วนในร่างกายต้องการโคเอนไซม์ คิว เท็น ขอบคุณครับ